ในวันนี้นะคะเรามาแนะนำ Isuzu ดีแม็ค นะคะ เป็นรถยนต์ปี ศูนย์สี่ ค่ะทุกท่าน สภาพสวยสมบูรณ์ตามในรูปนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ค่ะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้สามารถเจรจาต่อรองได้นะคะทุกท่าน รถสวยนะคะ สภาพดีค่ะ พร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะคะ ล้อแม็กสวยๆค่ะทุกท่าน สีสันรอบคันก็ยังสวยอยู่นะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยเป็น power นะคะ ภายในสวยๆตามรูปนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อดูรถกันก่อนได้นะคะ โทรคุยกับผู้ขายโดยตรง ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน นัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อไว้สำหรับทุกท่านที่สนใจที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ